Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพวกผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ สามแปดแปด GO ครับผมมาจัดกันเหมือนเดิมอีกแล้วผมกับบาคาร่าชมนะก็ต้นทุนอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับผมอ่ะ ลองลุยกันดูหน่อยผมตอนนี้ก็ห้องค่อนข้างที่จะกอดกันแน่นเหลือเกินนะชมนะ ลักษณะกอดกันแน่นมากครับผมยังไงครับผมเปิดนี้แดงมาว่า แดงมาว่าแดงขอตามแดงแล้วกันนะชมนะ ตอนนี้เราจับจุดนะจับจุดแถวหนึ่งแถวสองวิ่งหน้าคู่แถวสามวิ่งหน้าคู่แถวสี่ไม่น่าจะรอดนะผู้ชมนะในเขาไพ่รถแมพนะแถวสี่แม่งแดงแน่นอนมันต้องวิ่งคู่กันเป็นหน้าคู่นะผู้ชมนะ จัดไป เปอร์เซ็นต์มีมาเยอะครับผมเปิดนี้เพราะว่าส่วนมากเขาไพ่ไม่สลับนะผู้ชมดูไหม ตั้งแต่ต้นเกมมาเลยเขาไพ่ไม่ยอมสลับเลยครับผมคือวิ่งคู่อย่างเดียว อ่ะยังไงครับผมเปิดนี้น้องหมวยไปต่อได้ไหมเอาให้แม่งสุดปลอกเลยผู้ชมนะ เอาดิสิบแต้มครับผมหลังบ้านดูหน่อยครับผมป๊อกมาป๊อกมาเรียบร้อย ไม่ป๊อกว่ะหน้าเจ็ดโดนเหมือนเดิมอ่ะโอเคครับผมหมายแรกลั่นมาดิที่เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมโอเค <laughs> เอาโอเคผมตอนนี้เราก็จะเดินหน้าเดิมต่อไปแล้วกันชมนะคือว่าเดินหน้า หน้าคู่อะ ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่เป็นหน้าคู่ทั้งหมดเราจะเล่นไม้นี้เป็นแดงอีกเหมือนเดิมจัดไปครับผม แต่ว่าขอเบาๆได้เบาแล้วกันผู้ชมนะ เผลอๆจะเป็นแดงสุดเลยนะผู้ชมนะดูดิ แถวห้ากับแถวหกก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นแดงคือว่าจะเป็นแบบลักษณะคู่ทั้งหมดเลยผู้ชมนะคู่ทั้งหกแถวของเขาแพ้รถแมพนะ อ่ะยังไงครับผมเปิดนี้ ปักเข้ามาครับผมยังไงเออน่าจะขอบว่ะ ขอบเข้าหลังบ้านสามแต้ม ยังไงต่อมันสี่ว่ะเราล่ะ โอ้โห แม่งตัดเฉยครับผม โอ้โหมันตัดแถวสองเป็นหน้าขี้เหมือนตอนนี้เลยผู้ชมนะ ตั้งแต่นับตั้งแต่แถวหนึ่งถึงแถวหกตอนนี้เหมือนกับมันจะตัดแถวสองกับแถวแถวห้านะตาม step เราเลย คราวนี้แถวนี้ต้องไปแดงอีกนะผู้ชมนะเพราะว่ามันจะต้องเป็นหน้าคู่ นี่ไงแถวสองที่เราอ่านไม่ได้เพราะมันติดเสมอไงมาแปดพันเจ็ดใส่ไปครับผม เปอร์เซ็นต์มาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เข้า step เราเลยคือตัดแถวสองกับแถวห้าเป็นหน้าคู่ ไอ้แถวสองที่ว่าเราอ่านไม่รู้เพราะว่ามันมีเสมอไงเราเลยอ่านไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ชัดเจนมากคือแถวที่ห้าเป็นหน้าขี้คือน้ำเงินสามแดงหนึ่ง เปิดนี้ไม่น่าจะรอดว่ะ เปิดนี้ไม่น่าจะรอดว่ะป๊อกหน่อยดิ เฮ้ยหน้าสวยนะหน้าหกแต้มไม่ถึงหกตับแตกโอ้โหมันหน้าอะไรมันหน้าหนึ่งแต้มโดนดิ <laughs> เรียบร้อยไปยังมาผมสวยงามหมื่นเจ็ดไปเลยเออเป็นยังไงครับผมสวย คราวนี้จังหวะขึ้นแถวใหม่แล้วผู้ชมนะจังหวะขึ้นแถวใหม่ดูไหมตอนนี้เขาไพ่รถแมพซ้ายมือนะตอนนี้มันเป็นน้ำเงินสองแดงสองผมเราต้องวิ่งแดงต่อนะผู้ชมนะเราต้องวิ่งแดงต่อเพื่อที่จะให้เป็นแดงสามน้ำเงินหนึ่งมา จัดไปครับผมจังหวะใหม่ก็เบาๆผมเพราะว่าตอนนี้สุดแถวแล้วหนึ่งถึงหกตอนนี้มันเป็นตัดแถวสองกับแถวห้าตอนนี้เราขึ้นแถวใหม่ปุ๊บมันจะต้องเปลี่ยน step ไปอีกนะผู้ชมนะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกครบหกแถวอะตามที่ว่าผมสังเกตและดูมาผู้ชมนะ เอายังไงเปิดมาน้องหมวยมันหน้าเจ็ดเราล่ะโอ้ยเรียบร้อยโดนครับผมนิ่มๆมาอีกครับผมสวยงามอันนี้เขาเรียกว่าใส่รองเชิงนะผู้ชมนะ ใส่รองเชิงเบาๆครับผมที่ห้าร้อย คราวนี้จังหวะนี้ผู้ชมนะจังหวะที่ว่าแถวที่สองมันติดเสมอด้วย ผมขอตัดแล้วกันมา เล่นตัดมั่งแล้วกัน ตอนนี้มันมีเสมอแดงน้ำเงิน ความน่าจะเป็นน้ำเงินว่ะอ่ะเบาๆครับผมไม่ขอเทหมดแล้วกัน เอาดิยังไงครับผมเปิดนี้มาสวยๆหน่อยน้องหมวยโอ้โหมันหน้าอะไรวะน่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยก้าวมาเอี่ยวตามหลังมาโอ้โหเรียบร้อยหน้าอะไรหน้าห้าโดนเหมือนเดิมเอามาดิก้าห้าต่อสองครับผมสวยงามมาสี่พันครับผม เอาให้สะดุ้งครับผม คราวนี้ตอนนี้แถวสองเราไม่รู้มันคืออะไรคุณผู้ชมนะไม่รู้มันคือไพ่ขี้หรือไพ่คู่เราจับแบบนี้ดีกว่าหนึ่งสองเป็นหน้าขี้ส่วนสามสี่เราจะเล่นเป็นแดงเลยคุณผู้ชมนะคือเป็นหน้าคู่เหมือนเดิม คือตัวเดิมของมันเลยอ่ะเพราะว่ามันจะไม่ซ้ำสถิติเดิมอยู่แล้วมาแดงไปครับผม เอาดิเอาดิ ตอนนี้ก็กำไรเยอะแล้วคุณผู้ชมนะกำไรประมาณหมื่นสองพันนะ อ่ะยังไงครับผมน้องหมวยมาสวยๆหน่อยโอ้โหหน้าเราสวยว่ะหน้าเราสวยว่ะขอบตามมาดิ เรียบร้อยป๊อกแปดไปดิสวยงามเออมาสามพันเก้าซะโดยดี <laughs> มาหน้าคู่นะผู้ชมนะถ้าเกิดว่าแถวสามมาหน้าคู่แถวสี่ไม่น่ารอดแน่นอนครับผมแดงแน่นอนนะผม ถ้าแถวสามมาให้เห็นแล้วอย่างนี้ไม่น่าเหลือครับผม ตอนนี้สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด แล้วมา step สองตัดหนึ่งด้วยเห็นไหม step สองตัดหนึ่งด้วยอ่ะแดงใส่ต่อครับผมหมดหน้าตักไป ไม่พลาดไม่น่าจะพลาดผู้ชมนะถ้าแถวสามมาแบบนี้แถวสี่ตามแน่นอน อ่ะมาสวยๆหน่อยน้องหมวย ชาววาบมาขอบข้าววาเฮ้ย เออสวยงามหน้าสวยหน้าสวยหน้าเจ็ดเรียบร้อยอืมเน้นๆครับผมไม้นี้สวยงามขึ้นมาเลยสี่หมื่นครับผม <laughs> เรียบร้อยเอาดิเป็นยังไงครับผม ถ้าเกิดว่าเขาไพ่ไม่มั่วมันก็พอไปได้นะเห็นไหมล่ะตอนแรกไอ้ที่ว่าเราเข้ามารอบแรกอ่ะมันจะเป็นตัดแถวสองกับแถวห้าแต่ตอนนี้มันไม่ใช่นะ หนึ่งสองเหมือนกันสามสี่เหมือนกันแล้วก็เราจะมาเล่นสลับห้ากับหกอ่ะจัดไปครับผม มาดี เปิดนี้ถ้าตูมหนีเลยผู้ชมนะไม่ต้องไม่ต้องไปต่อครับผม น่าจะเป็นหน้าคู่อีกเหมือนเดิมนะผมยังยืนยันเป็นหน้าคู่นะ แล้วเปิดต่อไปผมก็ในใจก็คิดว่าน่าจะเป็นแดงนะ ขอแค่บวกก่อนแล้วกันเปิดนี้ถ้าบวกคือหนีเลยผู้ชมนะ <laughs> บวกคือโหแม่งยืนเจ็ดว่ะเอาดิเจ็ดแล้วยืนยังไงครับผมเจ็ดยืนไม่อยู่ผู้ชมนะเจอเราป๊อกแปดไปเอาดิแปดหมื่นเรียบร้อย กินนิ่มๆไปครับผมอ่ะโอเคครับผมก็เอาแค่นี้พอผู้ชมนะพอปากหอมคอผมนะครับเนาะอ่ะโอเคผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ